สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบอยรอยเกินอีกแล้วนะครับ กับช่องสำมะปิบ้านนา Channel นะครับ วันนี้หนุ่มบอยก็สิพามากินก้อย ก้อยขมนะครับมื้อเช้าไปซื้อเนื้อมาสดๆก้อยขมกับซอยจุ๊นะครับ ได้30กีบมาพันตับพร้อมพี่น้องแล้วก็ตับสดๆครับ นี่เนื้อสันก้อนหนึ่งนะครับ สบายนางครับผม อ่ะ เดี๋ยว ก็ผัก ก็เอาตามที่เขามักนะครับ ผักถาดหนึ่งพริกลูกโดดหอมดงหอมแดงเกลือปักแตงครับผม ข้าวเหนียวหนึ่งแล้วว่าครับพี่น้อง เหนียว <coughs> มาคุณบอยขอเวลาเห็ดจักบาทกันนะครับเด้อเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับผม มาเห็ดกันเลยนะครับเนาะ ตอนแรกใส่เกลือครับ ลาบงัวนะครับซอยงัวใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ปลา ร้อยบีก่อนนะครับ อันนี้บีต้มนะครับ บีต้ม โอ้ขมๆนะครับ3ช้อน ขมแซ่บขมนัวครับบีต้ม เห็ดแก้วไปน้ำเลยนะ อันนี้แก้วจูนะครับต้มเพียเรียบร้อยแล้วใส่บีต้มลงไปอีก3ช้อน ขมหลายแซ่บหลายขมหน่อยแซ่บหน่อย มาบ่อยมาขมนะครับเด้อพี่น้อง ขมนัว คือกันพี่น้อง ป่นพริกป่น ป่นขัวมันเศร้านะครับเด้อ ขัวใหม่ๆหอมๆ บ่เผ็ดก็เอาพริกหน่วยกลับพี่ พริกหน่วยไหลพี่น้องเอ้ย ข้าวคั่วก็คั่วมาเศร้า เอาแล้วใหม่ๆนะ เฮ็ดไปเพื่อความรวดเร็วนะครับพร้อมกันเลย น้อยๆเอา บ้า เอาแขนนิดหน่อย มันก็เข้าท่าแล้วครับพี่น้องนะ ได้เลือดมา2ถุงนะครับพี่น้องนะ โอ้ รอยเลือดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผมอีกจักหน่อย โอ้ ขัวแล้วอีกอะ มันแข็งนะ บ่มีสูตรตายตัวเด้อพี่น้องเด้อ เอา คือสิโอเคแล้วล่ะป่านนี้ ใส่ผักหอมรวมนะครับพี่น้อง หอมแดง สะระแหน่ หอมสะระแหน่ หอมเปรย์ ผักชี ต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วล่ะพี่น้อง มา บาดที่นี่ ขอจัดสถานที่จักบาทเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้เด้อ ก้อยงัวกับซอย เห็นบ่บุพี่น้องเอ้ย ย้อนแสง นี่ครับ มา มาบัดนี้ กินข้าวนำกัน เอ้า พี่น้องมาบัดนี้ ข้าวนำกัน คือเก่าล่ะ โอ้ย มามื้อนี้ กินข้าวนอกบ้านนะครับมื้อนี้ กลางแจ้งหน่อย ก้อยงัวครับ กับซอยจุ๊ บีขมๆ พี่น้อง ก้อยรอยเลือดเด้อ นี่ แจ่วบีขมๆ เอามาพี่น้องมา กินข้าวสวยนำกัน ข้าวติดมือให้แน่นอน สวยผมบอกเขาว่า ข้าวถึง <laughs> มืดเห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาเด้อพี่ ลูกโดด ผักกับมีบักเขือบักแตง แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อ ใบอัน ผักเก็บเอานำหมู่นี่แหละปลูกไว้พี่น้อง มา ผ้าขี้ริ้วพันตับว่าซั่น เอาลองเบิ่งกันนะ นี่ พี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว ตับว่าซั่น เอาพันกันเบิ่งพี่น้อง เอา เอา คำแรกแหกหมานพี่น้องมา พริกอะหอมหมด ขึ้นดังขึ้นหมด ซดเอาโลดเด้อพี่น้องนะ โอ้ย ซดเอาคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อันนี้ก้อยนะครับ ก้อยลอยเลือด ข้าวติดมือพี่น้องเอ้ย คนขยัน โอ้ ข้าวก็มาติดมือมื้อนี้ เอาเบิ่ง ผ้าขี้ริ้วพันใส่ตับอีกกันนะ แม่นอีหลี กรอบกรุบๆเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวติดมือ ซดเอาคือเก่า